ก็เมื่อกี้ก็ต่อจากวิดีโอเมื่อกี้นะเพื่อนๆนะ เมื่อกี้นี่มีอ่าเพื่อนๆมีน้องๆโทรมานะครับ เกี่ยวกับงานนะฮะ เลยโทรมาเรื่องงานก็เลยต้องตัดออกไปนะจากวิดีโอเมื่อกี้นะ <coughs> จากประเภทหนูนะ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มมาเคี่ยวน้ำปลาร้านะเพื่อนๆนะ ตอนนี้เราจะทำน้ำปลาร้าตอนนี้ผมก็เคี่ยวน้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆประมาณนี้นะเคี่ยวให้เดือดก่อน ผมจะใส่ปลาร้าใส่อ่า อะไรวะ ใส่ใบผิวมะกรูดแล้วก็จะใส่ ตะไคร้นะ จริงๆมันก็จะใส่เยอะกว่านี้แต่มันมีแค่นี้ ใส่ <laughs> แค่นี้ก็อร่อยละ แล้วก็จะหั่นปลาดุกไว้ประมาณนี้เพื่อนๆประมาณนี้ เห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นปลาดุกที่ผมหั่นไว้นะเรียบร้อยนะ หั่นไว้แล้วสับไว้แล้วเรียบร้อย เตรียมใส่นะ ตอนนี้ก็จะรอแค่น้ำให้เดือดนะครับเพื่อนๆ เคี่ยวให้น้ำเดือดแรงๆแล้วเราค่อยใส่เราจะใส่กับ ตอนที่น้ำมันเดือดนะเพื่อจะไม่ให้มันขาวนะ เพื่อนๆเคยกินปลาร้าหล่นไหม เออปลาร้าหล่นผมก็ชอบกินนะผมโตมาด้วยน้ำปลาร้านะพูดจริงๆนะผมก็ชอบมากเลยนะได้ไปบ้านไหนได้กินน้ำปลาร้านี่หอมมากเลยปลาร้าปลาดุกหรือปลาร้าปลาทั่วไปนะ พูดแล้วน้ำลายมันไหลมากเลยจะกินกับพวกยอดกระถินอ่อนๆฝักกระถินอ่อนหรือเม็ดกระถินเนี่ยเราแกะมาเลยโอ้โหกินข้าวเลยเยอะมากเลยนะบางทีกินกับแตงกวาก็อร่อย จริงๆมันจะสู้ผักกระถินไม่ได้เลย จริงๆในน้ำปลาร้านะผักกระถินนี่มันอร่อยมันคู่กันจริงๆเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆหลายๆคนมันต้องเคยเลยใช่ไหม แต่ใครเกิดยุคเก้าสิบมันต้องรู้ละ <laughs> น้ำปลาร้าสุดยอดที่สุดแล้วน้ำดาเอ่อ อาหารนะ ไม่ใช่ว่าอย่างอื่นไม่อร่อยนะมันก็อร่อยนะในในในที่ว่าเราบ้านนอกเรานะกับน้ำปลาร้านี่แหละ ผมนี่นะไม่เคยรังเกียจเลยใครจะรังเกียจน้ำปลาร้าเนี่ยปล่อยมันผมไม่สนใจหรอกไอ้พวกนี้ลืมคำพูดบางทีก็นึกบางคนแต่ก็ไม่ได้ว่านะแต่ไม่ได้บูลลี่นะบางคนอาจจะไม่ไม่กินก็ได้เราก็ไม่รู้นะแต่สำหรับผมแล้วผมว่าน้ำปลาร้านี่มันโคตรอร่อยเลยนะ และอีกอย่างหนึ่งคือ ที่ไม่ใช่ปลาดุกนะผมเคยทำนะน้ำปลาร้าหล่นที่แบบ มีกะทิเต้าเจี้ยวกระชายใบมะกรูดข่าตะไคร้นิดหน่อยนะ เราจะแต่งไปแต่เราไม่ใช่ปลาเราจะใช้ซี่โครงหมูอ่อนเพื่อนๆลองนะ ใช้ซี่โครงหมูอ่อนนะ อร่อยอย่างนี้เลย ผมนี่แบบ ผมว่าลองจากปลาดุกแล้วอ่ะมันมันมันสูสีกันมากอ่ะผมไม่คิดว่าอันไหนเป็นที่หนึ่งอ่ะผมว่ามันที่หนึ่งทั้งคู่อ่ะซี่โครงหมูอ่อนมันโคตรอร่อยเลยนะลองนะ หล่นน้ำปลาร้าแต่ใช้ซี่โครงหมูอ่อนนะ พูดแล้วนะ <laughs> น้ำลายสอจริงตอนนี้ก็อาการผมก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมละ สามเป๊กนี่มันคืออาการที่แบบเริ่มละเริ่มรั่ว <laughs> ยังไงก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่องอ้ายเสือพาลุยนะครับทาง YouTube นะครับผมถ้าติดตามมาทาง Facebook ก็ติดตามให้ผมด้วยเรื่องเอ่อช่อง เอ้ย รั่วรั่วคืออาการมันกินไปแค่สามเป้งจริงนะสามเป้งจริง ติดตามผมทางอ่า เฟซบุ๊กนะครับเสือป่าเสือป่าแล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง Facebook เหมือนกันก็ชื่อพรกมลพรกมลนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับพันชินพันนะโมด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขอกราบขออภัยเพื่อนๆณที่นี้ด้วยครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าทำไมตรงนี้ไม่ทำคอนเทนต์เลย ช่วงนี้ก็เป็นคอนเทนต์ช่วงครัวอ้ายเสือนะครับจะอยู่ในช่องช่องเดียวกับเอ่อช่วง อะไรนะอ้ายเสือพาลุยแหละเพื่อนๆเดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปก็ยังไม่รู้อะไรทำอะไรทำดักหนูมากก็กลัวเพื่อนๆเบื่อมันก็เบื่อแหละมีอะไรจะดักหนู จะเล่าเรื่องผีกับมันก็มีเยอะแยะแต่บางทีก็เบื่อบางทีผมเองก็เบื่อนะช่วงนู้นก็เล่าช่วงนี้ก็เล่าบางทีผมอยากจะทำอะไรที่มันแหวกแนวนะ ไม่ใช่ขี้บนเสาไฟฟ้านะเพื่อนที่แหวกแนวนี่ก็แหวกแนวเกินไป <laughs> ก็จังไรโพด <laughs> เออช่วงอะไรขี้บนเสาไฟฟ้า <laughs> ยังไงก็อย่าลืมกด กดไลค์กด subscribe กับผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับสปอนเซอร์ที่เคยให้เงินให้อะไรนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับช่วงนี้หยุดก่อนเพื่อนๆ หลายคนบอกว่าไม่ไปดักหนูแล้ว โอ้โหเมื่อวานก็ฝนตกทั้งวันเออเมื่อเช้านี้ก็ฝนตกทั้งวันแล้ววันนี้ก็ไม่ได้ไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนเลย หยุดก่อนครับเพื่อนๆหนูที่ค้างไว้ก็ค้างไว้ก่อนนะนู่นอีกเดือนหน้าหนึ่งกว่าจะครบห้าโลอ่ะ ก็ได้ทีละโลครึ่งโลสี่ห้าตัวช่วงนี้ขอทำงานอย่างอื่นครับ ช่วงนี้จะเข้าป่าอ้อยกับป่ามันสำปะหลังนะสองอย่างเลย ก็ จะมีคอนเทนต์อะไรหรือว่าตีตีผึ้งตีมิวอะไรเดี๋ยวผมก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมครับ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ จุบุจุบุ